รวมหลายเรื่องเลยค่ะวันนี้ทั้งรายละเอียดโชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ข่าวดีของการบันทึกลง Guinness World Record แล้วก็มรสุมของค่าย YG ที่ช่วงนี้หนักมาก รวมถึงการที่มีข่าวนะคะว่าน้องโรเซ่แล้วก็พี่จีซูจะไปร่วมชมโชว์ของน้อง Lisa เดี๋ยวเรามาติดตามทั้งหมดกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาอัปเดตกันต่อเนื่องนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้อง Lisa เดี๋ยวเรื่องแรกก่อนเลยนะทุกคน Guinness World Record ประกาศอย่างเป็นทางการวันนี้แล้วค่ะ ว่าเพลง Money ของน้อง Lisa Blackpink กลายเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยว K-pop เพลงแรก ที่มียอดสตรีมบน Spotify ทะลุ หนึ่งพัน ล้านครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้น้องของเราก็ได้สร้างประวัติศาสตร์นะคะ กับผลงานโซโล่เดี่ยวทาง Guinness World Record มาถึง เจ็ด รายการแล้วด้วยนะ เราก็จะไม่ย้อนแล้วนะคะว่ามีรายการอะไรบ้าง แต่ทุกคนสามารถดูได้ในภาพที่แอดมินขึ้นให้ทางหน้าจอนี้เลยค่ะ ซึ่งการบันทึกของวันนี้เนี่ยถือเป็นรายการที่ แปด ที่น้องสามารถสร้างประวัติศาสตร์แล้วก็ลงบันทึกได้สำเร็จนั่นเองนะทุกคนอะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆทุกคนด้วยนะคะ รวมถึงน้อง Lisa ของพวกเราค่ะ ตอนนี้ใครว่างๆก็ไป stream Money ทาง YouTube ให้ถึง หนึ่งพัน ล้านวิวกันได้เลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในอนาคตให้กับน้อง Lisa นั่นเองค่ะอ่ะ ทีนี้มากันที่เรื่องต่อมาเลยค่ะ แม้น้องของเราจะดูเงียบๆไปบ้างนะ แต่แน่นอนว่าเงียบๆแบบนี้น่าจะเตรียมตัวซ้อมโชว์ครั้งสุดท้ายก่อนขึ้นเวทีจริงในวันพรุ่งนี้แน่ๆ ทุกคนคิดว่าน้องของเราจะแบบมีตื่นเต้นไหมแอดมินว่าต้องมีบ้างละค่ะ แต่แฟนๆของน้องตอนนี้คือตื่นเต้นไปกว่าอีกนะ บอกเลยว่าประหนึ่งคือตอนนี้เท้าอยู่ที่ปารีสและอยากดูโชว์กันแบบใจจะขาด แต่ไม่มีตั๋วเข้างานไงทุกคน ซึ่งนับถอยหลังเพียงแค่อีกหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ กับก้าวสำคัญก้าวใหม่ของน้อง Lisa ผู้ที่มี passion ต่อการแสดงที่สูงมาก จะมานำเสนอโชว์รูปแบบใหม่นะคะ ที่ไม่ใช่ในสไตล์ K-pop แอดมินไม่มั่นใจนะว่าก่อนการแสดงเขาจะมีแบบการเก็บภาพจากสื่อมวลชนด้านหน้า backdrop ด้านหน้าคลับไหม แต่ใจคือแอบหวังให้มีมากๆนะคะ ก็อยากเห็นน้องถ่ายรูปกับสื่อด้านหน้า แฟนๆจะได้แบบมีภาพชัดๆสวยๆเอาไว้หวีดแล้วก็เทรนแท็กกันในวันพรุ่งนี้ คือถ้ามันไม่มีภาพอะไรออกมาจากสื่อเลยเนี่ย กลัวมันจะกร่อยไง แล้วก็ยังจำได้ไหมไองานปิดของ Celine เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ที่อดหลับอดนอนเทรนแท็กกันผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงคือหวีดกันอยู่ภาพเดียวอะแบบเลือนลางด้วย เออ นั่นแหละค่ะก็ได้แต่หวังว่าอาจจะไม่แย่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ยังไงเชื่อว่าเมนน้องเนี่ยถึงจะมีรูปหรือไม่มีรูปอะไรต่างๆ ก็น่าจะพยายามช่วยกันดันกระแสอย่างเต็มที่ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ คือเราก็รู้นะคะว่ามันเป็นงานปิด แล้วก็เขาไม่ให้คนที่รับชมโชว์เนี่ยบันทึกภาพระหว่างการแสดงด้วย ก็เลยอยากบอกแฟนๆว่าภาพชัดๆสวยๆเราอาจจะต้องรอจากสำนักข่าวหรือว่าสื่อเท่านั้นนะ ก็อยากคาดหวังมากนะคะว่าจะมีคลิปอะไรหลุดออกมาให้เราได้ดูกันแบบเยอะๆอ่ะแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น่ารักมากจริงๆและจะไม่พูดถึงในคลิปนี้คงไม่ได้นั่นก็คือการตามไป support มักเน่น้อยของวง Blackpink จากเพื่อนสนิทแล้วก็พี่สาวอย่างน้องโรเซ่แล้วก็พี่จีซูค่ะคือมันมีรายงานนะคะจากทาง K-News Digital แอดมินไม่มั่นใจนะว่าสื่อนี้เขาเชื่อถือได้มากแค่ไหนยังไงทุกคนฟังหูไว้หูก่อนนะคะทุกคนเขาทวิตบอกว่าพี่จีซูกับน้องโรเซ่เนี่ยจะไปร่วมชมโชว์ในครั้งนี้ของน้อง Lisa ที่ Crazy Horse ซึ่งถ้าตามรายงานในทวิตนี้เป็นความจริงก็ถือว่ามิตรภาพของสาวๆในวง Blackpink ก็คือน่ารักกันมากจริงๆค่ะคือแม้จะเป็นงานเดี่ยวของน้อง Lisa งานนี้เนี่ยแต่ก็มีมาตามแบบ support น้องเล็กกันด้วยอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเอาจริงๆก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้พี่ซูกับน้องแชงเองเนี่ยก็อยู่ปารีสแล้วก็เพิ่งเข้าร่วมสัปดาห์ fashion week ไปเมื่อวานนี้ด้วยส่วนน้องเจนนี่เนื่องจากว่าแบรนด์ Chanel เขาจะจัดโชว์ในวันที่สามตุลาคมนี้ค่ะแอดมินก็เลยไม่มั่นใจนะคะว่าน้องเจนจะมีโอกาสบินมาร่วมชมโชว์สักรอบหนึ่งของน้อง Lisa ไหมอ่ะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวคงต้องรอภาพหน้างานอย่างเป็นทางการอีกทีนึงนะว่ามีใครไปร่วมชมโชว์ของน้อง Lisa กันบ้างแล้วก็มากันที่เรื่องสัญญาของน้อง Lisa กันหน่อยค่ะเพิ่งสังเกตสังกาเห็นนะคะว่าแบรนด์ Acme de la Vie แบรนด์เสื้อผ้าเกาหลีแนว streetwear เนี่ยที่น้องของเราอ่าเป็นนางแบบให้คือเขาไม่ได้ตาม ไอ จี ของน้องเรามาสักพักแล้วนะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีกตัวค่ะที่หมดสัญญากับน้องเราไปพร้อมกันกับสัญญาค่ายซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า วาย จี เองก็มีมรสุมหนักอยู่เหมือนกันนะคะในบริษัทคือด้วยความที่ วาย จี เองก็ไม่ประกาศออกมาให้ชัดเจนสักทีอะค่ะเพราะว่ากลัวแบบเอ่อหุ้นมันตกหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ตกอยู่นั่นแหละมันก็เลยมีข่าวลือผุดเยอะมากเมื่อสองวันก่อนก็มีข่าวลือนะคะว่าพี่ซูกับน้องเจนเนี่ยไปก่อตั้งค่ายของตัวเองกันหมดแล้วจากนั้นไม่นานนะคะ วาย จี ก็แถลงเพิ่มเติมค่ะว่ายังไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับการต่อสัญญาแล้วก็กิจกรรมอื่นใดในอนาคตของ Blackpink พอแอดมินอ่านไปอ่านมาเนี่ยแอดมินก็เลยคิดว่าสาวๆอาจจะไม่ต่อกันสักคนก็ได้อะทุกคนคือถ้ามันเป็นแบบนี้เหมือน วาย จี เองก็มีปัญหาในการจัดการเยอะอยู่นะคะอย่างน้องๆ Baby Monster ที่จะเตรียมเดบิวต์เดือนนี้เนี่ยก็ดูท่าจะเลื่อนไปก่อนถูกต้องไหมส่วนข่าวล่าสุดของวันนี้ก็คือป๋าหยางฮอนซอกค่ะเขายังมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลอยู่เลยอะทุกคนเหมือนป๋าหยางแกมีคดีข่มขู่คำให้การกับคนที่ชื่อฮันซอฮีอะค่ะเขาน่าจะเป็นคนที่เคยมีข่าวเดทกับพี่ท็อปบิ๊กแบงหรือเปล่าอันนี้แอดมินไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าล่าสุดเห็นสำนักข่าวเกาหลีเขาลงข่าววันนี้เองว่าศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินให้ป๋าหยางแกพ้นผิดแต่ว่าอัยการเนี่ยไม่ยอมนะคะก็เลยขอยื่นอุทธรณ์ต่อแล้วก็เห็นว่าจะมีการนัดไต่สวนครั้งหน้าในวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่า วาย จี เองก็คือมีปัญหาเยอะอยู่นะและเผลอๆสี่สาวของเราอาจจะไม่ต่อกันสักคนด้วยซ้ำแต่ถ้าไม่ต่อจริงเนี่ยก็ค่อนข้างงงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ว่าแล้วทำไมพี่ซูกับน้องแชงถึงมีการ์ดไปอำนวยความสะดวกให้ที่สนามบินก่อนบินมาปารีส เพราะว่าของน้อง Lisa เนี่ยไม่มีไง หรือว่าเพราะน้องเราเป็นคนไทยก็เลยไม่ได้รับการบริการนี้จากทางค่าย อันนี้แอดมินก็ว่ามันก็น่าคิดเหมือนกัน แล้วก็ไม่มั่นใจด้วยนะคะว่าเพราะเหตุผลอะไร เรื่องสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดค่ะจากบทความสื่อดังอย่าง Elle ฝรั่งเศส คือเขาบอกก่อนหน้านี้ไปแล้วแหละว่าการแสดงของ Lisa น้องเป็นคนออกไอเดียถึงรูปแบบในการนำเสนอของโชว์แต่ละโชว์ทั้งหมด ไอเดียหลักๆก็คือน้องจะลองสวมบทบาทเป็นทีมแดนซ์ของ Crazy Horse ค่ะ ได้ลองเต้นตั้งแต่เริ่มจนจบโชว์ แล้วก็จะมีหลากหลายฉากในการแสดงครั้งนี้ ทั้งฉากเปิดตัว ฉาก finale ในฉากสุดท้าย รวมถึงฉากโซโล่เดี่ยวของน้องด้วย แล้วก็การที่ Crazy Horse เลือก Lisa Blackpink มาร่วมงานโชว์ในโอกาสพิเศษ ก็เพราะว่าทีมงานเนี่ยเขาคาดหวังนะคะว่าจะดึงดูดคนรุ่นใหม่ ให้รู้จักกับงานศิลปะแขนงนี้มากขึ้น Crazy Horse เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความอิสระ ความสงสัยใคร่รู้ แล้วก็ความสบายในการที่ได้เป็นตัวของตัวเอง พวกเขาคิดว่านะคะการดึง Lisa มาเนี่ย Lisa สามารถสื่อถึงสิ่งเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีอ่ะก็เป็นคำสัมภาษณ์ของผอ.ฝ่ายสร้างสรรค์ของคาบาเร่โชว์ที่นี่นะคะ ที่ให้บทสัมภาษณ์กับทาง Elle ฝรั่งเศสเอาไว้ ย้ำอีกครั้งนะคะว่ามันคือการโชว์การเต้นศิลปะอีกแขนงหนึ่งเท่านั้นค่ะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ระบำเปลื้องผ้าอย่างที่บางคนคิดกัน ส่วนคนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเราก็ต้องปล่อยเขาไปนั่นแหละค่ะ เพราะว่าทุกคนมี mindset แล้วก็ทัศนคติต่อเรื่องต่างๆไม่เหมือนกันนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะ